มันอาจจะด้วยสภาพแวดล้อมของคนโดยรอบด้วย อะไรอย่างเงี้ย ชักนำเขาไปสู่หนทางแห่งความวิบัติแบบเนี้ย อืม แต่ถ้าเป็นคนที่ดีพออะ ภัยวิบัติพวกนี้ทำอะไรเขาไม่ได้หรอก คนที่มันดีจิตใจแข็งแกร่งจริง ๆ อะ แต่เนี่ยเขา เขา เขาเคยปฏิบัติผิด ศีลธรรม ผิดจรรยาบรรณ ผิดความเป็นคนไทยอะ ผิดกฎหมายมาตั้งแต่แรก เขาอาจจะไม่ได้สนใจอะไรเรื่องพวกเนี้ย เออ ได้ก็ดี ทำก็ดี ไปอย่างงั้นก็ได้มั้ง อะไรอย่างเงี้ย คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง อะไรอย่างเงี้ย ใช้ชื่อคนอื่นอยู่แล้วมั้ง อะไรอย่างเงี้ย ไปเป็นแบบนั้นน่ะ มันก็เลยทำให้แบบ แล้วยิ่งกับได้เงินง่ายอะ ไปกันเรื่อย ๆ เรื่อย ๆ พอมันหลาย ๆ ครั้งนานปีเข้า ทำซ้ำไปซ้ำมา เออ มันก็ยังได้อยู่เว้ย พอมันได้อยู่ก็ หละหลวมไง พอหละหลวมปุ๊บ วันหนึ่งมันเกิดช่องโหว่ เราไม่สามารถจำเรื่องราวทั้งหมดที่เราทำได้หรอก ตลอดระยะเวลา ยี่สิบสามสิบ ปีอะ เออ ถ้ามันเป็นเรื่องดีอะ มันจะไม่ต้องมีอะไรต้องระแวงเลย วันที่มันไม่เป็นเรื่องที่มันไม่ดีมาตลอดอะ มันถูกรื้อค้นขุดค้นย้อนหลังไปไม่รู้เท่าไรต่อเท่าไร ถามว่าน่าเสียดายไหม ก็น่าเสียดาย ถ้าเป็นถึงพระถือศีลตั้ง สองร้อย กว่าข้อนะ
One Direction แบบครบวงแบบนี้นะฮะ
ไอ้ผิดเรื่องทหารน่ะ
วันนี้
มันก็ยังแบบ
Song of My Life เปิดให้ฟังเรียบร้อยแล้วนะครับ ชั่วโมงนี้
ไม่ได้ร้ายแรงเท่า
ท้ายกันด้วย
การไปหลอก
สักหน่อยละกัน
การไปปลอมแปลง หรืออะไรพวกเนี้ย ซึ่งมันใคร ๆ เขาก็รู้ว่ามันผิด
สัปดาห์ของ
ผิดกฎหมาย
Girls นะครับจะได้เพลงของ
อืม
Girls กันแบบเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับถือว่าเป็น
การแผ่ เผยแผ่ธรรม ณ ตอนเนี้ย
โด่งดังที่สุดในโลก
มันก็ไม่ควรที่จะทำด้วย
ได้นะครับ สร้างสถิติมากมายนะครับ
เพราะตัวเองก็ไม่ได้ดีอะ ต้องยอมรับตรงนี้ก่อนว่า <chuckles> มันไม่ได้มี
มากแล้วก็ถ่ายมิวสิก
คือควรจะยอมรับ
take ที่อังกฤษ
แล้วก็ถอย
บุคลิกแต่ละคน
แล้วก็ไปอยู่ในที่ที่ควรจะอยู่อะ
แล้วโอ้โห
อืม มันก็เป็นบทเรียนอะเนาะ
เพลงเพลงนี้ด้วยกับ Wannabe นะครับ แล้วก็ถ้าจำกันได้เป็นช่วงที่เริ่มฟัง
ความดีส่วนความดีนะ
เพื่อนก็มาชวนบอกว่าเนี่ย
แต่ความ
มี Spice
ไม่ดีอะ
วางแผงนะ
มันก็คือความไม่ดี
เจ๋งมากๆเพราะว่า
มันต้องยอมรับให้ได้ด้วย คนที่ฟังหรือว่าอ่านข่าวอะ บางที มัน
มี
เห็นแบบ เฮ้ย
เปล่านะครับ
พอได้แล้ว ตอนได้แล้ว เออ อะไรมันก็ง่าย พออย่างเงี้ย
ปกตินะครับ
เขาทำผิดอะ ก็คือผิดนะ
เป็นหนึ่งวง
รู้ว่าความดีมันมี แต่
แบบมินิ
ความดีนั้นน่ะ
สำหรับ Wannabe
เราก็ไม่รู้อีกว่ามันคือความดีจริง ๆ ไหม ตอนนี้กลายเป็นว่า
อีกสักรอบหนึ่งกับ
หรือว่าที่ทั้งหมดมันคือการสร้าง
Wannabe
ขึ้นมา
Girls ครับ
เพราะตั้งแต่แรกเขาไม่ได้ดีไง เข้าใจเปล่า อืม มันต้องมีสตินะคน